ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง อ่านให้ฟังชาแนลช่องที่จะนำสาระดีๆจากหนังสือหรือวรรณกรรมอันทรงคุณค่า มาอ่านให้ทุกท่านได้รับฟัง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านท่องไปสู่โลกแห่งหนังสือด้วยกันณบัดนี้ อ่านให้ฟังชาแนล by Mermaid ขอนำเสนอเสียงอ่านนวนิยาย จากจินตนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ของศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขาวรรณศิลป์เพชรน้ำงามแห่งวงการวรรณกรรมเจ้าของนามปากกาโสภาคสุวรรณ เรื่อง ศิขริน-เทวินตา บทที่แปด ชนนเดินกลับมาหาหล่อนสาวน้อยผู้อ่อนวัยมีในตาแดงเรื่อน้ำใสๆแวววาวอยู่ที่นั่นเป็นภาพที่เทวินตาต้องถอนใจยาวพลางโอบร่างแบบบางเข้ามาหาตัวกระซิบว่า ปีเดียวเท่านั้นนะจ๊ะหนูแมวไม่นานเลย ฝ่ายนั้นผงกศีรษะรับตาแดงๆขึ้นมาอีก ชนนหัวเราะหึ่ๆบ่นว่า งอแงไปได้หน้าหนูแมวก็ พอถึงศรีลังกาผมจะส่งจดหมายเลยคอยรับนะอย่าร้องไห้อีกล่ะ แล้วขากลับขับรถดีๆนะจ๊ะฝากรถด้วยขับไปเรียนหนังสือหรือจะไปเที่ยวไหนก็ตามใจคอยหมั่นดูเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำก็เท่านั้น ค่ะอาจารย์ สาวน้อยรับคำ ชนนยิ้มแห้งๆ เต็มทีจนวินตานึกขำในสายตาปลอบประโลมที่ทั้งสองคนส่งแก่กัน หล่อนก็เบือนหน้าหนี ชนนบีบแขนกลมกลึงของสาวน้อยอีกครั้งอย่างเบามือก่อนจะพูด เขาเรียกตัวแล้วล่ะอย่าช้าเลยคุณวิน เทวินตาอดไม่ได้ที่จะยื่นหน้าไปจูบแก้มคนข้างๆอย่างเอ็นดูกระซิบซ้ำว่า ไว้ใจเถอะค่ะจะช่วยดูแลอาจารย์ชนนให้เป็นอย่างดีอย่าร้องไห้อีกนะคะหนูแมว หล่อนเลยไปกราบมารดาอีกครั้งความรู้สึกบางอย่างวูบเข้าหัวใจ เทวินตาวางกระเป๋าสองใบในมือลงกับพื้นสวมกอดคุณทิพาไว้แน่น น้ำตาซึมเป็นครั้งแรกที่รู้สึกอาลัยมารดาอย่างบอกไม่ถูกเมื่อนึกได้ว่า จากศรีลังกาแล้ว หล่อนจะต้องเลยต่อไปไหนอีกไหน หล่อนจะต้องเลยต่อไปไหนต่อไหนอีกเช่นเคย คงอีกนานนักกว่าจะได้กลับมาพบมารดาอีกครั้ง เออแน่ คุณทิพาพลิกหน้าลูกสาวขึ้นดู พลางหัวเราะ ทำเป็นเมื่อก่อนไปได้นี่แม่วิน น้ำหูน้ำตาไหลเป็นเด็ก พิลึก กล่าวจบ คนพูดเองก็ตาแดง บ่นว่า อะไรก็ไม่รู้ เห็นไปไหนต่อไหนตลอน มาคราวนี้เกิดจะอะไรแม่เป็นลูกแง่ พี่วัด เทวินตาหันมาทางพี่ชายที่ยืนกอดอกเงียบๆ ดูคุณแม่ด้วยนะคะ ไม่ดูหรอก ทีประวัติตอบ ไม่ใช่แม่ฉันนี่ เป็นอะไรก็ช่าง อย่าเพิงเอ้ย พี่ชายยื่นมาตบมือสิ ยื่นมือมาตบศีรษะน้องสาวเบาๆ พี่น่ะ เป็นหมอทั้งคน นี่ก็แม่แท้ๆ ใครจะไม่ดูแล ค่ะ เทวินตาจูบมารดาที่แก้มอีกครั้ง หูได้ยินเสียงเรียกตัวผู้โดยสารซ้ำ หล่อนจึงลุกขึ้น เช็ดน้ำตาแห้งดีแล้ว จึงหันมาบอกลาพี่สะใภ้ ลุดายิ้มอย่างเอ็นดู ก่อนจะกระซิบว่า ไปดีมาดีนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงคุณแม่ และอย่าลืมที่พี่บอก เวลาผ่านไปเร็วนัก อย่าตัดสินใจช้าจนเกินเหตุ ถ้าสามารถจะแสวงหาความสุขใจให้ตัวเองบ้าง ชีวิตคนน่ะ สั้นนิดเดียว คุณทิพาตามมาส่งลูกสาวจนถึงทางออกผู้โดยสาร สั่งซ้ำใกล้ตัวว่า ศรีลังกาเป็นเมืองพระ อย่าลืมที่แม่พูดนะแม่วิน มีปัญญาค้นคว้าทางโลกแล้ว ลองค้นคว้าทางธรรมบ้าง ค้นคว้าเพื่อตัว เพื่อจิตของแม่วินเองแหละลูก อย่าได้โง่เง่า ตามืดมัว อย่างคนทั้งหลาย ที่จะต้องคลำทางไปเอง อย่างคนตาบอด เมื่อเวลานั้นมาถึง เชื่อแม่นะลูก ค่ะ เทวินตารับคำเป็นครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้ นึกแล้วขำ นี่เป็นเพราะหล่อนเกิดอาลัยมารดานั่นเอง ไม่เถียง ไม่ขัดคออย่างเคย หูยังได้ยินเสียงมารดาบอกกับคนตามหลังติดๆมาว่า พ่อดรันไปกันสามคนเป็นเพื่อนกัน ผิดถูกเตือนกันนะจ๊ะ อย่าละเลยเขา เรา เทวินตาสะอึกกับคำพูดประโยคนั้นของมารดา เหมือนเมื่อสิบปีก่อนไม่มีผิด เมื่อหล่อน ดรัน และชนนกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรก นึกได้เช่นนั้น เทวินตาก็ก้าวเร็วขึ้น คนตามหลังสองคนมาทันกันบนรถที่จะพาผู้โดยสารไปสู่เครื่องบินที่จอดอยู่ ชนนทรุดตัวลงนั่ง คนเต็มพอดี เทวินตาโล่งอกเมื่อเห็นร่างสันทัดของเพื่อนร่วมทางต้องยืนห่างออกไป ชนนหันมามองหน้าก่อนจะถามว่า คุณวินวิ่งหนีอะไรนะฮะเมื่อตะกี้ ล่ำลาหนูแมวดีแล้วหรือ หล่อนเสถาม ไม่ต้องห่วง ว่าแต่คุณวินยังไม่ตอบผม หนีเสือหรืออะไรฮะ หนีเสือก็ดีนะสิ หล่อนตอบ หนีแล้วก็แล้วกัน หนีอย่างอื่นฉันกลัวจะหนีไม่พ้น ไหมล่ะ คนข้างๆพึมพำ ยอมรับแล้วไง ทำไมตาแดงๆล่ะฮะ ร้องไห้เหรอฮะใครรังแกเอาบอกผมจะตีให้เข็ด โธ่ชนน เทวินตาครางแล้วหัวตาก็แดงขึ้นมาอีก อย่าพูดเล่นน่ะฉันคิดถึงแม่น่ะ พุทโธ อีกฝ่ายร้องเบาๆ ทำเป็นลูกแง่ไปได้นี่ใครจะเชื่อคุณวินว่า ถึงกับร้องไห้หาแม่ออกตลอนตลอนไปทั่วสารทิศอย่างนี้ จริงๆนะคุณนนท์เทวินตากล่าวเสียงขึงขัง ตายังไม่ปกตินัก ฉันคิดถึงเป็นห่วงยังไงก็ไม่รู้ไปมาหลายหนจากกันหลายหน ไม่เหมือนคราวนี้เลย คุณวินเหงานะฮะเชื่อผมเถอะคุณอายังแข็งแรงออกจะตายแถมลูกชายเป็นหมอใหญ่อีกทั้งคน ใครว่าฉันเหงา ครั้งนี้อารมณ์อาวรณ์ต่อมารดาหายไปสิ้นเสียงที่พูดบอกให้รู้ได้ทันทีว่า ได้แทงใจดำเพื่อนรุ่นพี่เข้าเต็มรัก เขาหัวเราะหึ่ๆรีบบอกหล่อนว่า ไม่เหงาก็ไม่เหงาสิฮะคุณพี่แหมทำไมต้องเสียงเขียวด้วย เทวินตานิ่งอึ้งไม่กล่าวว่ากระไรอีกจนจนขึ้นมานั่งบนเครื่องบินชนนนั่งติดหน้าต่างหล่อนทรุดตัวลงนั่งข้างๆหากพอหันกลับมาจึงเห็นดรัณเขาสอดกระเป๋าเอกสารไว้ใต้ที่นั่งหันมาพูดกับหล่อนว่า ส่งเสื้อนอกของคุณมาสิวินตาผมจะวางบนหิ้งให้ ไม่ต้องค่ะเทวินตาปฏิเสธ แล้วพึมพำขอบคุณเบาๆชนนนั้นดูจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นจนน่าโมโห ถึงเวลาอาหารก็ตั้งหน้าตั้งตากินแล้วส่งถาดคืนบอกหล่อนว่า ของีบสักนิดนะฮะคุณวินผมจะนอนฝันถึงหนูแมวสักหน่อย ป่านนี้ร้องไห้จบหรือยังก็ไม่รู้ เฮ้อ มีแฟนเด็กก็อย่างนี้ไม่รู้จะทำยังไงรักเข้าไปแล้วถอนก็ไม่ได้ แต่น่ารักนะฮะตอนน้ำตาร่วงน่ะผมใจแทบขาด ร่ำๆจะคืนตั๋วทีเดียวกลับไปคราวนี้ไม่รอละให้รับปริญญาแล้วจะแต่งงานเสียทีคราวหน้าจะได้หอบหิ้วไปด้วยได้ ดรัณมองหน้าหล่อน เทวินตาหลบวูบ เป็นครั้งแรกนับจากวันนั้นที่ได้นั่งใกล้ชิดกันเพียงนี้ อารมณ์วุ่นๆนั่นทีเดียวที่ทำให้อาหารตรงหน้าหมดรสชาติ ทั้งที่การจัดเล่นสีของพ่อครัวสายการบินนับว่าไม่เลวเลย ดรัณใช้สายตาเลยมาที่จานตรงหน้าหล่อนถามขึ้นว่า คุณไม่ได้กินอะไรเลย ใครว่าคะ เทวินตาใช้ส้อมเขี่ยเนื้อในจานที่พร่องไปเล็กน้อย ผมมัวยุ่ง ไม่ได้กินกลางวัน เพิ่งได้กินนี่แหละ นั่นคุณจะคืนเข้าไปหรือวินตา เขาถาม อิ่มนี่คะ หล่อนตอบสั้นๆ ดรัณจิ้มส้อมลงบนเนื้อชิ้นนั้น บอกว่า ถ้าคุณอิ่ม ผมกินต่อเอง ฉันตัดไปบ้างแล้ว อย่าเลยค่ะ เทวินตาห้ามเบาๆ เขาสั่นหน้าบอกอีกว่า ผมกินเหลือคุณได้ จำไม่ได้แล้วหรือ ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยห่อนั้น หล่อนสะอึก เป็นครั้งที่สอง ทำไมจะต้องรื้อฟื้นความหลังด้วยนะ ดรัณ ก็ทำไมจะจำไม่ได้ ตอนนั้นยังเรียนหนังสือปีแรกๆที่จุฬาด้วยกัน ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยที่ใส่หมูและตับ จนเทวินตาหัวเราะ ด้วยไม่คิดมาก่อนว่าจะมีใครผัดขาย แต่ดรัณบอกว่า ผมให้เขาผัดพิเศษ ใส่ไข่อีกด้วย ห่อเดียวเหรอคะ เทวินตายังถาม ดรัณหัวเราะ ตอบว่า ห่อเดียวกินสองคน ใต้ร่มจามจุรีเย็นสบาย กับก๋วยเตี๋ยวห่อนั้นที่กลายเป็นความหลังมาจนบัดนี้ เพราะดรัณบอกว่า คุณกินหมูกินตับสิ ของดีๆทั้งนั้น แล้วคุณล่ะ เทวินตาถาม ผมกินเส้นเปล่าๆก็ได้ ของดีๆให้คุณ วินตา อย่าหัวเราะนะ ผมรักคุณ ไม่เพียงก๋วยเตี๋ยวห่อนี้หรอก ต่อให้อะไรมากมายยิ่งใหญ่กว่านี้ ผมก็จะเสียสละให้คุณได้ทุกอย่าง เหมือนหมูกับตับในก๋วยเตี๋ยวนี่แหละคะ หล่อนยังล้อเลียนเขาต่อมาอีกหลายปี หากครั้งนั้นหล่อนยังเยาว์และวัย หล่อนยังเยาว์วัยและอ่อนไหวนัก ซึ้งจนไม่รู้ว่าจะซึ้งไปถึงไหน ดูเหมือนลุดาก็รู้เรื่องนี้ดี อย่าดื่มกาแฟเลยวินตา ประเดี๋ยวจะนอนไม่หลับ เสียงเตือนนี่ก็อีก ผมขอชาให้คุณแทนแล้ว เติมนมนิดหน่อยถ้าจะเหมาะกว่า หมดเวลาอาหาร อีกชั่วโมงต่อมา ดรัณก็หยิบหมอนสีสวยมาให้ ท่าทีนั้น อ่อนโยน อบอุ่นเหมือนเดิม จนหล่อนต้องหายใจสะท้อน จะต้องใกล้ชิดกันอย่างนี้อีกปีเต็มๆ หล่อนจะทนทานไหวหรือ คิดแล้วก็อยากร้องไห้นักทีเดียว เสียงลุดายังก้องอยู่ในหู ถ้าหัวใจเราปรารถนาจะให้มันเป็นไปอย่างนั้น ก็อย่าขืนมันเลยนะวิน มีความสุขเสียที ไหนๆก็ทรมานมานานเต็มที เรื่องอะไรจะทน ในเมื่อถึงเวลาจะตักตวงบ้าง แต่หัวใจของหล่อนปรารถนาเช่นนั้นจริงๆหรือ หรือเป็นเพราะอารมณ์แต่เพียงอย่างเดียว อารมณ์และความรู้สึกที่ถูกตัดทอน ทั้งๆกำลังรักเมื่อครั้งกระโน้น หล่อนยังรักดารันเหมือนเดิม หรือเพียงแต่ไม่สามารถจัดความรู้สึกในอดีต เมื่อต้องหวนกลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้น หล่อนจะทุ่มชีวิตจิตใจลงไป เพียงเพื่อสมอง รับอารมณ์อ่อนไหวนั่นแต่เพียงอย่างเดียวหรือ หัวใจล่ะ ถ้ามันยังคุมแค้น เจ็บปวดไม่ส่างซา โปรเจกต์ของผมสั้นกว่าของคุณนะวินตา ดารันเอ่ยขึ้น ไม่ถึงปีหรอก เหรอคะ หล่อนรับหมอนมา หากไม่ได้หนุน เพียงวางไว้บนตักเฉยๆ แต่ผมก็หวังว่าเราจะทำงานด้วยกัน และปรับความเข้าใจกันได้ดีที่สุด เรื่องงานไม่ต้องห่วงค่ะ เราเคยเรียน เคยร่วมงานกันมาแล้ว ผมไม่ห่วงเรื่องงานหรอกวินตา ดารันกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยน จะห่วงก็แต่เรื่องคุณนั่นแหละ คุณยังไม่ยอมหันหน้ามาพูดกับผมตรงๆเลย เราจะหันหลังให้กันและกันอีกนานเท่าไหร่น่ะ เทวินตานิ่งอึ้ง ไม่มีคำตอบจากหล่อนเช่นเคย ดารันถอนใจเฮือก ขณะกล่าวสืบไปอีกว่า ผมรับผิดทั้งหมด มันเป็นความเขลาของผู้ชายแท้ๆ คุณคงเข้าใจ ค่ะ ความเขลาของผู้ชาย ดูเหมือนใครๆก็แก้ตัวอย่างเดียวกันทั้งนั้น เป็นผู้ชายนี่ดีออก มีเรื่องแก้ตัวสารพัด ถ้าผู้หญิงทำบ้าง ก็ไม่พ้นถูกตราหน้า อย่าพูดอย่างนั้นสิวินตา ดารันวางมือของเขาลงบนหลังมือขาวนวล หากหล่อนดึงกลับเสียทันควัน เสียงบอกว่า เลิกพูดเรื่องเก่าๆเสียทีได้ไหมคะ เบื่อจังเลย ตกลง เขารับคำอย่างว่าง่าย ถ้าอย่างนั้นเราจะพูดกันถึงเรื่องอนาคตและปัจจุบัน ไม่มีคำตอบรับ ดรัณบอกตัวเองว่าถ้าไม่รักผู้หญิงคนนี้แทบขาดใจแล้วก็ เขาคงเลิกตอแยหล่อนไปนานแล้ว หากครั้งใดที่คิดหมดกำลังใจ เจ้าแรงผลักดันความปรารถนาที่ซ่อนเร้นอยู่ในหัวใจ ก็มีพลังงานมากขึ้น คิดแล้วดรัณก็อยากเป็นคนเถื่อนสักครั้ง ทำอะไรอะไรโดยไม่ต้องยับยั้งชั่งอารมณ์ให้ปวดหัวอย่างนี้ จะเป็นยังไงนะ ถ้าจะรวบรัดเสียให้สิ้นเรื่อง เทวินตาแข็งกระด้าง เพราะหล่อนยังเจ็บใจ คุมแค้นต่างหาก ที่แท้จริง หล่อนก็เป็นผู้หญิงอ่อนไหว ปรารถนาความรักและความอบอุ่นจากคนรักเหมือนเดิม หาไม่หล่อนจะหวั่นไหวอย่างที่เห็นหรือ แต่ดรัณก็ทำดังใจนึกไม่ได้อยู่ดี เทวินตาเป็นผู้หญิงที่เขารัก รักอย่างเทิดทูน ยกย่องมานานนักหนา นับตั้งแต่หล่อนย่างกรายเข้ามาในรั้วจามจุรีก็ว่าได้ อีกประการ ดรัณก็ยิ่งกริ่งเกรงต่อความผิดของตัวเองในอดีตมากมายนัก ถ้าหักหาญทำตามใจปรารถนา มันจะลงเอยปวดร้าวกว่าผู้หญิงที่ตายจากไปหยกหยกมากนัก ถ้าคนเราหลงรักใครจริงจัง มันก็ย่อมจะทนไม่ได้ ถ้าจะต้องอยู่กันอย่างเจ็บปวดมิใช่หรือ ดรัณเอ๋ย เขาพร่ำบอกตัวเอง พยายามต่อไป ผู้หญิงน่ะ เหมือนไม้เลื้อยโบราณ ทำไมพิมพ์ เอาใหม่นะ ผู้หญิงน่ะ เหมือนไม้เลื้อย โบราณว่าไว้ไม่ผิดหรอก ให้แข็งอย่างไรก็ต้องอ่อน โดยเฉพาะเทวินตา ความหลังระหว่างเขาและหล่อนมากมายนัก เป็นเชื้อไฟอย่างดีที่จะโหมเท่าสวาทให้คุโชนขึ้นอีกครั้ง และเมื่อวันนั้นมาถึง หล่อนจะโอนอ่อนผ่อนตาม ทั้งใจ ทั้งกาย โดยที่เขาไม่ต้องทรมาน แทบจะคุกเข่าอ้อนวอน ขอให้หล่อนรักตอบอีกสักครั้ง ในเวลาเช่นนี้หรอก ผมอาจจะอยู่ที่ศรีลังกาเพียงเจ็ดเดือนเท่านั้น ดรัณบอก เมื่อก่อนผมแวะไปลายายหนู เสียงของเขาเริ่มโหย ยายเขาพาไปตากอากาศเสียนี่ ทั้งๆที่ผมโทรมาบอกแล้วว่าจะขอพบลูก เพราะไปคราวนี้หลายเดือน เทวินตาหันมามอง เห็นหน้าแห้งก็อดเวทนาไม่ได้ นี่ก็อีกเรื่อง หล่อนควรจะรู้ตัวเองแท้ๆ โดยไม่ให้ความสงสาร เห็นอกเห็นใจเข้ามามีส่วน เพราะหลังจากนั้นความรู้สึกสงสารเวทนา มันมักไม่เหลือยั่งยืนเท่าไรนักหรอก กำผมมันแยะ เสียงเหมือนจะรำพัน ไม่รู้เมื่อไหร่จะจบเกมสักที คงไม่นานละมั้งคะ คนเรามีโชคดีแล้วก็มีโชคร้าย เมื่อร้ายได้ก็ต้องดีได้ เทวินตากล่าวเรียบๆ ผมรอมาสองปีกว่า ดรัณยังกล่าวสืบไปอีก คิดว่าชาตินี้คงหมดหวัง จนกระทั่งได้ข่าวว่าคุณจะกลับมากรุงเทพนั่นแหละ เทวินตาพิงศีรษะกับพนักเก้าอี้ หลับตาเสีย ใจจริงไม่ง่วงสักนิด นอกจากเกิดความรู้สึกไม่อยากจะรับรู้ หรือถ้าจะรับกับตัวเองจริงๆ หล่อนกลัวต่างหาก กลัวว่าตัวเองจะใจอ่อน ได้ผลสมใจ ด้วยดรัณหันมามอง ถอนใจยาว แต่ไม่เท่านั้น ยังหยิบผ้าขนสัตว์สีสวยบนหิ้ง เหนือศีรษะลงมาคลุมให้หล่อนอีกด้วย การกระทำอ่อนโยน นุ่มนวล เหมือนที่หล่อนเคยได้รับจากอดีตที่ผ่านมานั่นเอง เทวินตาเฝ้าถามตัวเองนับครั้งไม่ถ้วน หล่อนจะทนไปได้อีกสักกี่มากน้อยหนอ มะพร้าวเป็นทิวแถวเลยฮะ เสียงชนนอุทานเบาๆ เมื่อเครื่องบินเริ่มแตะพื้น นี่ถ้าเผลอๆ ต้องคิดว่าหมู่เกาะฮาวายแง่ๆ ยกเว้นฮอนโนลูลูแห่งเดียว เทวินตาฝ่าสายตาไปยังภาพภายนอก จริงดังที่ชนนอุทาน ทิวมะพร้าวยาวเหยียด ภายหลังจากที่ผ่านแนวภูเขามาหยกๆ หล่อนพึมพำว่า ดูเป็นธรรมชาติดีจริงๆ นายฉันเกริ่นๆให้ฟังว่าทางเหนือของเกาะน่ะแคบกว่าและแผ่นดินต่ำกว่า ทางใต้ แถมเป็นที่ราบกว้างอีกด้วย ทางตอนกลางค่อนมาทางใต้ เป็นภูเขาสูง บางยอดสูงกว่าถึง เจ็ดพัน ฟิตแน่ แต่ผมรู้มากกว่านั้น ชนนหัวเราะหึ่ๆ คุณวินไม่ชอบประวัติศาสตร์จะสนุกได้ยังไง เรื่องของฉันนี่ เทวินตาค้าน ฉันไม่ชอบอดีตทั้งหลาย เรียนมาตั้งแต่เล็กจนโต ท่องเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ เลยเกลียด ช่วยไม่ได้นี่ แล้วแต่คน ผมว่าประวัติศาสตร์ทำให้เรารู้อดีต และยังเกิดประโยชน์ข้อสำคัญ เที่ยวสนุก ฉันไม่มีเวลานั่งพลิกหนังสืออ่าน แล้วเที่ยวเดินย่องอยู่ตามซากหักหักพังๆ เดินไปฝันไป เห็นโน่นนี่ในมโนภาพอย่างนักประวัติศาสตร์ทั้งหลายหรอกคุณนนท์ ไม่เห็นน่าสนุกตรงไหนเลย เทวินตายังขัดคอต่อไป คุณวินกับผมไม่น่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะฮะ ชนนทำเสียงขึงขัง ทั้งทั้งตายิ้ม นึกสนุกจะเย้าแหย่เพื่อนรุ่นพี่ต่อไปอีก ผมน่ะเห็นเรือสำเภาของชาวโรมัน ละล่องมาจากทะเลแดงตามกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ข้ามมหาสมุทรอินเดียมา มายังลัง มายังลังกาหรือตาโปรเบน หรือ ตัมปันนิเหรอ หรือตัมบะปันนิ แล้วก็รับสินค้าเครื่องเทศล่องกลับเมื่อลมเปลี่ยนทิศทางเป็นพัดจากตะวันออกเฉียงเหนือ คนโรมันกับชาวพื้นเมืองแลกเปลี่ยนสินค้าโดยใช้เหรียญโรมัน เหรียญโบราณตั้งแต่สมัยเนโรปกครองกรุงโรมในศตวรรษแรกๆโน่นเทียวฮะ ชื่ออะไรมันถึงมากมายนักคุณนนท์ เทวินตาหลุดปากถามจนได้ อีกฝ่ายยิ้มชอบใจตอบว่า เห็นไหมผมว่าแล้วเพราะเกลียดประวัติศาสตร์เลยไม่รู้อะไร พวกโรมันเรียกศรีลังกาว่าดาโปรเบนฮะคุณพี่ พวกพ่อค้าอาหรับเรียกเซเรนดิบ และโปรตุเกสเรียกว่าซีเลาคุณดัชแผงเป็นไซลอนกระทั่งซีลอน และเลยกลับไปใช้ศรีลังกาจนกระทั่งบัดนี้ รู้มากจริงนะ เทวินตาค่อนเบาๆ ผมชอบนี่ฮะยิ่งรู้เรื่องมากเท่าไหร่ยิ่งโมโหพวกโปรตุเกสเท่านั้น ไปโกรธเขาเรื่องอะไรกัน ชนนยักไหล่ก่อนตอบว่า ก็รังแกพุทธศาสนานะสิฮะจะมีอะไร แต่ดูดู คนพูดยื่นหน้าออกไปทางหน้าต่างมองผ่านกระจกใส พึมพำว่า ผู้คนดูจะคล้ำมากไปหน่อยนะฮะ ดำปิ๊ดเทียวแต่ท่านสิริมาโวที่ผมเคยเห็น แต่ท่านสิริมาโวที่ผมเคยเห็นผิวไม่คล้ำอย่างนั้นเลย พวกภูเขาละมั้งดรัณเสริมขึ้นบ้างชนนหูผึ่งถามทันควันว่า คุณดรัณรู้อะไรบ้างเหมือนกันเหรอฮะเงียบเทียว ผมเคยคุยกับท่านอุปทูตศรีลังกาตอนเข้าพบครั้งแรก ท่านเล่าให้ฟังว่าพวกแคนดี้เมืองหลวงครั้งสุดท้ายก่อนจะหมดอำนาจให้รัฐบาลอังกฤษ พวกนั้นอยู่บนที่สูงเรียกว่าเมืองภูเขาก็แล้วกัน ผิวจึงไม่คล้ำจัดอย่างพวกชายฝั่งทะเล ท่านสิริมาโวก็เป็นคนที่นั่น ท่านอุปทูตยังบอกผมอีกว่าพวกสกุลเก่าๆโบราณมักมีคำลงท้ายสกุลว่า นายก นะนายก นายกเหรอ คืออันนี้มันสะกดนอหนูยอยักษ์กอไก่ เอาใหม่นะ มักมีคำลงท้ายสกุลว่านายกนายเกดรันตอบ ถ้างั้น ชนนทำท่านึกอะไรขึ้นได้ ท่านสอวิกรมานายเก ก็คงคนภูเขาเมืองหลวงเก่าแคนดี้นี่เอง ต้องเรียกพวกกรุงเก่าถึงจะถูกนะฮะ เหมือนอย่างที่ป้าผมว่าคนบางกอกน่ะ พวกบ้านนอกแท้ๆ สู้คนอยุธยาไม่ได้ คนเมืองหลวงเก่าไงฮะ ฉันไม่สนใจหรอกอย่า เทวินตาอดหัวเราะไม่ได้ จำแต่เพียง ว่าท่านวิมากรนายเกน่ะ เป็นคนเขียนเรื่องผลการปลูกข้าวบนที่สูงโซนแล้งของศรีลังกาก็เหลือจะพอแล้ว เครื่องบินจอดสนิท คนโดยสารเริ่มทยอยลง ชนนยังงึมงำต่อมาอีกว่า สาวๆดำดีจริง อคติกระทั่งผิวคน เทวินตาค่อน คนขาวซีดยังกับไก่ต้ม ก็มีคนดำสวย สวยขำ คมกริบ บาดใจคนก็มีถมไป ความสวยของคนอยู่ที่ผิวที่ไหนกันคุณนนท์ ดรัณส่งกระเป๋าใบเล็กให้เทวินตา สายตาที่ทอดจับหน้าขาวนวล ปราศจากไฝฝ้านั้น ยังบอกอะไรหลายอย่างที่หล่อนเคยได้รับและประสบมาจากอดีต เทวินตารีบออกเดินหน้าเสียทันควัน พ้นบันไดหล่อนเดินมาที่ตึกเตี้ยๆตรงหน้า จริงดังคำเปรียบเปรยของชนน ผู้คนผิวคล้ำ ดำเกรียมดีแท้ๆ ไม่ว่าหญิงและชาย เห็นแต่ลูกตาขาว และท่ามกลางคนดำๆเหล่านั้น เทวินตาจึงพบคนผิวสองสีอย่างตนเอง และผิวขาวอมชมพู ทองอร่ามที่ยืนรอรับอยู่ด้วยกัน เจ้าหน้าที่สถานทูตไทย และคนที่หล่อนเรียกว่า นายหรือหัวหน้า ชนนสัมผัสมือไหว้และทักทายทั่วหน้า จบบทที่แปด